โดเซ สวัสดีครับ มางานเปิดตัว Galaxy S25 Ultra ครับ ตอนนี้งานเปิดตัวเสร็จแล้ว แต่กำลังจะไปงานไป after party เอ้ย แล้ว อยากอัปเดตอ่ะ อยากให้ทุกคนเห็น มีใครดูอยู่บ้าง ดูก่อนนะ เพราะว่าตอนแรก Phuwin อยากมาด้วยมาก แต่ว่า Phuwin ต้องทำงานก็เลยมาไม่ได้ อยากอวด Phuwin อ่ะ ทำไงดีอ่ะ อัปเดต S25 ให้ฟัง งั้นก่อน Phuwin มา งั้นเรานี่หน่อยดีกว่า อ้าวทำไมมาเร็วจัง Phuwin ตื่นแล้วเหรอ
คือมันต้องอยากอวดผมด้วยเหรอ
ก็ตอนแรกที่บอกว่าอยากมา แต่ว่าตอนแรกพยายามขอให้มาแล้ว แต่ว่าพ่อไม่ยอมให้มา เพราะว่ามีงานอื่น
โอ้โห
ตอนแรกบอกให้เทงานอื่นแล้วมาด้วยกัน เพราะว่าความฝันของเราคือการมางานเทคด้วยกัน
ใช่ได้เวลาอ่ะเดี๋ยวหาวันไปตีอุ้ย ทำไมทำไมทำไมพี่ชายที่อยู่ในมือ
เพราะว่าเราเป็น KOL ตัวจริงไงล่ะ
อืมอืมเกินไปมาก
เห็นยังเห็น ไม่แต่ว่าเลือกสีให้ Phuwin เรียบร้อยแล้ว คิดว่า Phuwin ต้องเอาสีนั้นแน่นอน
สีนั้นคือ
เอางี้มีทั้งหมด สี่สีธรรมดาใช่ไหมแล้วสามสีพิเศษอ่ะ
อ่า
ฟังนะคิดว่า Phuwin จะสนใจสีอะไรนะ อันนี้คือสี ไทเทเนียม Titanium Silver Blue
อ่า
เห็นปะมันจะมีแบบ
ครับ
มันจะมีความเหมือนจะ มันจะมีความเงินแต่ blue นิดเดียวอ่ะ blue นิดเดียว แล้วก็มีสีดำ Titanium Black แล้วก็มี Titanium White แล้วก็มี Titanium แล้วก็มี Titanium Grey ซึ่ง Phuwin เป็นคนกระเป๋าก็ใช้สี grey ก็เลยเดาว่าต้องใช้ grey แน่นอน เพราะเครื่องเก่าก็ grey หรือว่าจะเปลี่ยน
แน่นอนสิครับผมเป็นคนสาวกสีเทา
จริง จริงดูเป็นทรงสีเทาอะสีประจำ Phuwin อะ
ฮะ
ไม่หรือ
สีเทากับสีด
ว่า รอบนี้มีสีแดงฉานนะหรือ Phuwin จะลองเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน สีแดงปะการัง ซึ่งเป็นแดงแบบแดง coral อ่ะ
ำจริงปะ
สนใจไหม ไหวไหม
คือถามว่ามันน่าสนใจไหมน่าสนใจ
carry ไหม เฮ้ยแต่ภู
แต่ว่าชีวิตติดมินิมอลแบบเราเนี่ยมันจะใช้สีแบบนั้นไม่ได้สิ
วินก็แดงได้อยู่นะ ไม่แต่ฟังก่อนมันมีสีพิเศษด้วยสามอันก็คือ สี jet black คือเป็นแบบดำแบบดำทะมึน ชื่อสีไทยว่าดำทะมึนทึนทึกคือดำไปทั้งหมดทั้งตัวแบบดำแบบจนสุดๆอ่ะ
ดำบ้า นะ
คือถ้าเป็น ดำธรรมดาที่ไม่พิเศษอ่ะจะขอบเป็นสีเงิน แต่ถ้าสมมติดำทะมึนอ่ะ คือดำทั้งเครื่องทั้งขอบทั้งอะไรอย่างเงี้ยแบบ Phuwin ก็เหมาะปะ หรือไม่ชอบดำอย่างนั้น
ชอบ เอาจริงๆป่ะชอบหมด
อุ้ย
ชอบ
อ่ะตอนนี้ดำเทา
ชอบอะไรที่มันเป็นดำขาวเทาอ่ะ
แต่ต้องช่วยเด็ดพี่เลือกนิดนึงดิของตอนนี้ลังเลอยู่ระหว่างสีเขียว jade green jade green กับ pink gold
Jade Green กับ pink gold
แต่อันนี้เป็นสี Exclusive ออนไลน์นะ
ผมว่าพี่เตจะเอา Jade Green เพราะว่า
ใช่
กระเป๋าพี่เตก็สีเขียวโปรไฟล์พี่เตก็สีเขียว
ใช่รู้ได้ไงอ่ะแต่ว่าไม่ค่อยชอบเป็นคนไม่ชอบให้คนเดาถูกเป็นคนชอบเอาชนะถ้าพูดเรื่องนี้เดี๋ยวก็จะเอาอีกสีหนึ่งเพื่อเป็นการเอาชนะ
ดีงั้นเอาสี Jade Green ให้คนอื่น
แต่ขออัปเดตฟีเจอร์ใหม่ได้ไหมขออัปเดตฟีเจอร์ใหม่
อ้าวได้เอาเลย
อ่ะ
ผมนี่ผมว่า
ดีไซน์ก็เห็นปะเห็นปะมันจะมีความมนๆเห็นปะ
คือเมื่อคืนน่ะดู Galaxy Unpacked อยู่แต่ว่า
เอ้าเหรอ
ดูไม่จบเพราะว่าง่วง เพราะว่าเมืองไทยมันตีหนึ่งกว่าไงมันตีหนึ่งตีสองไง
อ่ะ งั้นขอ wrap up ให้ขอ wrap up ให้อ่ะ
ก็เลยเนี่ย
ดีไซน์ใหม่จับง่ายกว่าเดิมโค้งมนแล้วก็แบบแคบลงมันแบบเขาเรียกว่าวัสดุทนทานกว่าเดิม
อืม
จับถนัดมือขึ้นอันนี้ดีไซน์นะแล้วก็ แบบเหมือนขอบจอบางลงทำให้แบบในขนาดที่เล็กกว่าเดิมอ่ะแต่จอใหญ่ขึ้นนิดนึงจาก 6.8 6.9 นิ้ว
อืม อืม อ๋อแต่ว่าตัวใช้โทรศัพท์เท่าเดิมเนาะ
กล้องเนี่ย
แต่ใหญ่ขึ้นเพราะว่าขอบเล็กลงอืม
ใช่ใช่ส่วน จุดขายของเขาก็คือแบบเหมือน feel ผู้ช่วย AI เนี่ยคือเหมือนแบบมันเป็น Gemini ที่แบบเหมือน Google Samsung เป็น feel แบบตัวGoogle เป็นกับ Samsung เหมือน feel Samsung เป็นตัวซุงของ Google เป็นลูกรัก Google เลยให้แบบ Gemini มาให้ใช้แบบอลังการงานสร้างมากแบบเหมือนแบบใช้เป็นผู้ช่วยส่วนตัวใช้แบบมันมีเขาเรียกว่า
เออ เออ
คุยแบบเขาเรียกว่าคุยแบบ natural มากเลยอะคุยเหมือนเป็นแบบผู้ช่วยจริงๆอะแล้วก็แบบ ฉลาดสามารถแบบจัดการให้ได้ทุกอย่างคือเหมือนเรา คุณไปถ่ายมาแล้วป่ะไปทำมาแล้วป่ะ
คือ Google กับ
แบบ
Samsung เขาจ้าง Gemini ไปอยู่ในเครื่องโทรศัพท์เหรอ
ใช่ ก็รออาจจะ gen หน้าอาจจะเป็นโฟร์2.0ตอนนี้เป็น Gemini 2.0อยู่ เพราะฉะนั้นรับรองได้เลยว่าต้องเป็นผู้ช่วยที่ฉลาด
ไม่ควรเล่นใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ควรเล่นเนาะ
ฉลาดเก่งและร้องเพลงเพราะแน่นอน <laughs> เพราะเป็น Gemini 2.0
อ่าไม่อ่า Gemini เป็นชื่อ AI เขาอ่ะ
ตอนนี้ KOL ตอนนี้ KOL คนอื่น Gemini
Gemini เป็นชื่อ AI
KOL คนอื่นกำลังมองแล้วงงว่าพวกเราคนไทยคนนี้พูดเขาว่า Gemini แล้วหัวเราะทำไม Gemini มันคืออะไรเหรอหารู้ไหมว่า Gemini คือชื่อคนที่เป็นเพื่อนพวกเรา เขางงว่า Gemini มีอะไรตลกวะ อะไรแล้วก็มีแอปผู้ช่วยส่วนตัวที่ว่าที่เป็นแบบมันจะมี now brief อะที่เป็นฟังก์ชันใหม่ที่แบบเหมือนสรุปทุกอย่างไว้แล้วอยู่ในเป็น tab bar เงี้ยโซดูบอลเงี้ยมันก็จะคือเรามันจะรู้เรียนรู้ว่ามันมี deep learning ว่าเราสนใจอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะขึ้นมาเลยว่าแบบดูบอลอยู่เรามันรู้ว่าเราสนใจบอลใช่ปะผลบอลก็จะขึ้นเลยข้างล่างเป็นแบบเป็น
เออ
now brief เป็นแบบเป็น
อืม
bar brief ว่าวันนี้ต้องทำอะไรมีอะไรอัปเดตข่าวสารอะไรใหม่อีเมลนัดใครไว้ต้องทำอะไรอะไรเงี้ยเจ๋งมากอากาศเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม เออ
คืออย่างเงี้ยสมมติของพี่เงี้ยมันรู้ว่าเราเป็นคนบ้าเรื่องอากาศมากเงี้ยมันก็อาจจะขึ้นที่ไทยเด้งเตือนทุกวันว่าวันนี้อากาศ150นะต้องใส่หน้ากากด้วยอะไรเงี้ย
อืมเห็นพี่ลงในทวิตอยู่ว่าอากาศดีมากที่ซานโฮเซ
ใช่ ของภูวินเป็นไงบ้างอากาศ
โอ้ย เหลืองเลยครับผม เหมือนเกรดสีในชีวิตจริงเลย
มีข่าวมาว่าขึ้นถ่ายงานบนดาดฟ้ามา
เอา เอางี้ อ่ะพี่ อยากรู้ปะว่าฝุ่นมันเยอะแค่ไหน
ไหนขอดูหน่อย โอ้โหนี่ใช้ฟิลเตอร์ปารีสป่ะเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ปัดฟิลเตอร์ด้วยอันนี้คือ
เร็ว
ของสดๆอันนี้คือจากคอนโด
มาก เร็วมาก
real time
คนเผาเร็วมากอากาศเร็วมาก
อันนี้ คือ real time
จริง แต่ขอ แล้วก็ อ่ะพูดถึงนี่ต่อ I'm in now be ใช่ไหมอันนี้เป็นผู้ช่วยส่วนตัวคนใหม่ที่ พี่แจ็คอาจจะเป็นฟังก์ชันที่คุณพ่อจะต้องร้องไห้
เพราะว่า
เพราะว่าเป็นผู้ช่วยส่วนตัวคนใหม่ที่จบออกฟอร์ดคนนี้คือเขาได้แบบแบบออกฟอร์ดมาช่วยแบบ เขาเรียกว่าเป็น AI ที่แบบมาช่วยทำการวิจัยอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเป็นแบบข้อมูล
ก็คือไม่ต้องมีพ่อแล้ว ก็คือให้พ่อออกไปเลย
ไปมันก็ยังอยู่ยังอยู่ โอ้อันนี้อาจจะช่วยซับหน้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
จะเชื่อสัปดาห์ไหม
ช่วยรีดชุดไม่ได้เออแต่ว่าจัดการ
เขา ขอโทษนะเขาควรรู้สึกดีขึ้นเรื่องนี้หรือเปล่า
manage ทุกอย่างให้ได้หมด เออก็
ไม่ฟังไม่ได้
ใช่
ช่วยบทกดด่าไม่ได้
ด่าไม่ได้ด่าไม่ได้เพราะว่าผู้ช่วยคนใหม่จะสุภาพ แล้วก็พูดบทละครมันยาลิสยาไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่ซัมซุงต้องปรับปรุงนะครับ
เป็นแบบไม่ด่ามา
เพราะว่ายังแบบยังไม่มีโหมดดราม่ามีแต่แบบโหมดช่วยชี้แนะอะไรอย่างเงี้ย ช่วยสั่งให้ ดูแบบเมื่อกี้ที่พี่ลองใช้อะไปกินร้านอันนี้ความเจ๋งขอแอบเล่าให้ฟังเมื่อกี้ใช้ที่ซานโฮเซใช่ป่ะเหมือนเสร็จงานแล้วก็บอกว่า
เออ
เสร็จงานแล้วเหนื่อยมากเลยหาร้านชาบูแถวนี้ให้หน่อยมันก็ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยบอกว่าพอเลือกเราบอกเอาร้านนี้ปุ๊บมันก็นำทางไปเลยอะไรเงี้ยแบบ
อืม
มันฉลาดอะคือเหมือนมันเป็น feel แบบ ใช้งานแบบ seamless อะคือแบบคือจะข้ามไปแอปแบบเขาเรียกว่า map อะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ต้องนึกออกปะมัน seamless เลยอะมันใช้งานแบบ
ไม่ไป
ไม่
มันไลฟ์แล้วเหรอตอนเนี้ย
เออในหลายๆแอป อะไรนะ
มันไลฟ์แล้วเหรอ
ใช่ ออน
อุ้ย
ไหนในงานที่ว่างานจบไปแล้วส่วนกล้องก็ดีขึ้นกล้อง
อืม
Ultra Wide แบบเพิ่มจาก12ล้านเป็น50ล้านแล้วก็ถ่าย macro ได้ใกล้2เซน
อืมเห็นอยู่รอใช้เหมือนกัน
ใช่ แบบเหมือนแบบ
เนี่ยตอน
อ่ะถ้า
แรกนึกว่าจะได้ใช้พร้อมกันโอ้โหพี่มีในมือก่อนละ
คิดใน แต่ว่าอันนี้แบบเอามาลองเฉยๆนะเดี๋ยวเครื่องจริงจะไม่ใช่สีนี้เพราะว่าสีนี้
อืม
เฮ้ยแต่สีนี้ก็สวยอะ
รอเปลี่ยน
เดี๋ยวมาเดากันปุยต้องเอาสีเทาแน่เลยเนี่ย คิดอยู่ว่า
อ้าวแน่นอนอยู่แล้วครับ
ปุยจะเอาดำหรือเทา
แน่นอน
ขอคิดก่อนนะมีฟังก์ชัน
อยู่แล้วเอาสีเทา
ขอคิดก่อนนะมีฟังก์ชันอะไรใหม่อีกนะขอ ที่คุณอ่านเจอมามีอะไรบ้างนะ
ที่ผมดูแล้วเจอก็คือเรื่องเนี่ยพวก
อืม
personal data engine แล้วก็ที่ผม อยากลองที่สุดคือไอ้ UI ใหม่เนี่ยแหละ
เฮ้ยจะเออใช่จะบอกว่า One UI 7อ่ะมันสวยขึ้นเยอะมากคือเหมือนว่าเครื่องมันมนขึ้นด้วยใช่ป่ะแล้วเขาก็ปรับดีไซน์
ใช่
user interface ให้มีความแบบโค้งๆมนๆแล้วก็สวยอ่ะมันแบบมันรับกับเครื่องแล้วมันก็ฉลาดขึ้นมันดูแบบมันดูไฮเทคขึ้นอ่ะเออดูสวยขึ้น
เพราะว่า ตอนแรกอะผมจะโหลด beta มาใช้ แล้วก็เลยไฟเอาว่า
อืมยังไม่โหลดเหรอ
มันใช้ในไทยไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
มันไม่ได้สามารถโหลด beta มาได้แบบทุกเครื่องก็เลย พับไปก่อน
อุ้ยก่อนจะเข้างานขออัปเดตอีกสองฟังก์ชันได้ป่ะสองฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันที่รู้สึกว่า
รอ
จะใช้งานได้จริงในหมู่พวกในหมู่แบบสุดๆเลยก็คือ
อืม
ไอเนี่ยชื่ออะไรนะที่มันเป็นแบบ best face ป่ะชื่ออะไรนะที่มันเป็นแบบเลือกหน้าคือสมมติเราถ่ายรูปหมู่ห้าคนใช่ป่ะ
อ่าใช่ Best Face
แล้วเราก็สามารถแบบเราเลือกหน้าที่เหมาะที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนได้คือแบบอันนี้คือปัญหาหลักที่เวลาเราถ่ายรูปหมู่แล้วชอบมีคนแบบไม่พร้อมคนนึงแล้วแบบนึกออกป่ะหรือแบบบางคนก็จะเป็น
ใช่
เลือกรูปที่เพื่อนตายไปลงอะไอจีใครคนนั้นรอดนึกออกปะแต่เนี้ยเราสามารถรอดทุกคนได้อะ
สามารถล่อทุกคนได้แต่ว่าคนลงจะทำหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ถ้า ได้ถ้าคนลงไม่ใจเหี้ยมเกินนะถ้าคนลงแบบยอมปรับ best face ให้เพื่อนหน่อยคือแบบ <laughs> ก็จะดีเลยอ่ะสุดท้ายฟังก์ชันสุดท้ายที่ชอบอีกอันหนึ่งนะ อันนี้ Phuwin เหมาะกับ Phuwin มากไอ้ที่มันแบบลบเสียงได้ audio erase อะเห็นว่าที่มันแบบสมมตินะแบบสุดท้ายวิดีโอมามันจะ detect ว่ามีเสียงอะไรบ้างมีเสียง
อืม อ่าฮะ ได้ลองนะ
noise มีเสียงคนมีเสียงธรรมชาติมีเสียงนู่นนี่แล้วก็เลือกว่าเราจะเพิ่มเสียงไหนลดเสียงไหนอะสมมติแบบไม่อยากได้เสียงไปดูคอนเสิร์ตแล้วเราร้องตามแล้วเราไม่เสียงมันอุบาทมากไม่อยากได้เสียงตัวเองก็ลบเสียงตัวเองออกอะไรเงี้ยเออชอบอันนี้
อื ม อันนี้ได้ยินมาอยู่
ใช่แต่ภู
ได้ยินที่แปลว่าได้ยินมากับหูตัวเองแล้วว่ามันเป็นยังไง
วินได้ใช้แน่นอนอันเนี้ย ไม่แล้ว สมมตินะเกิดแบบเราแบบถ่ายมาแล้วเราอยากร้องคาราโอเกะเราตัดเสียงร้องคนออกไปก็ได้ถูกป่ะสมมติว่าพี่ถ่าย Phuwin ร้องเพลงใหม่แล้วทีเนี้ยพี่แบบอุ้ยเดี๋ยวเอามาฝึกอยากได้ backing track Phuwin ไม่ยอมส่งให้พี่ก็ลบเสียง Phuwin ออกเงี้ยเหรอ
ไม่ยอมส่งให้
ก็ได้ใช่ป่ะ ก็จะเป็น backing track
ก็ได้
โอ้ยตื่นมากินน้ำเลย healthy สุด
อืมพอแห้งครับแน่นอนมันต้องกินน้ำอยู่แล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวจะเนี่ยเดี๋ยวจะเข้า after party แล้วเดี๋ยวมีอะไรมาแชร์ใหม่
สู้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 
แต่ว่าผู้
เราเจออ้าวพี่พลอยสวัสดีครับ
อย่าขอพูดอย่างเดียวได้ไหมอย่าไล่ผู้ช่วยส่วนตัวคนเก่าออกได้ไหมถึงจะมีผู้ช่วยส่วนตัวคนใหม่ ผู้ช่วยส่วนตัวคนเก่าก็มีหัวใจนะ
ต้องลองใช้ก่อนเดี๋ยวดูก่อน
ขอ เลยนะขอลองใช้ก่อน
แรงมากอ่ะเป็นตลอด
โอเคได้เดี๋ยววันนี้ทำงานปะเนี่ย
โอเค ไม่ไม่ใช่พรุ่งนี้พี่ตอนนี้9 โมง
ไม่อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าวันนี้ทำงานปะ
ทำครับ ทำเดี๋ยวจะออกไปกดแล้วเนี่ย
โอเคโอเค
อือฮึ ครับ
ได้เลยงั้นเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวไปเข้างานก่อนบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ have fun ครับ